เผลอไปกด เอฟ สอง
No เลยครับตอนนี้ก็อยู่ช่อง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  S A K K T T S K S A K K T S Z Z T T S K
เนี่ยเล่นเกมห้าร้อยเฟรมเนี่ยโคตรเก่งเลยไม่ถึง
อัดคลิปมาเหลือสิบเฟรมเพจ
เรียบร้อยฮะลงไปอย่างนั้นแหละเราจะไปเพชรไหนกันครับ
ไปต่อต่อแล้วครับต่อต่อ
เอ้ยอย่าเพิ่งทัก message มา
จริงๆแล้วเป็นกลุ่มโป๊อันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับไม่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 พูดเล่นไม่ได้พูดเล่นเขาเขายอมรับความจริงไม่ได้นะนะครับนะนะเนาะเนาะ เหมือนที่สลิมรับไม่ได้ว่าประเทศไทยมัน
กูคิดไม่ออกกูจะเอาส่วนไหนใส่เข้าไปดิไม่มีแต่ส่วนอันตรายทั้งนั้นเลย
ไม่มีแต่อันตรายเชื่อเชื่อเนี่ยไม่โดนแน่เว้ย
เนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยนั่งนั่งนอนกระดอนสีเหลืองมา
No
นี่เห็นปะนี่ พี วี พี สุด สุด epic
สุดจ้าบสุดจ้าบ
เห็นปะ ไม่ตายนะโคตรเก่งอ่ะอู้
เนี่ยเออเด็กกระโปรงเขาเล่นเกมกันนะฮะทุกคนก็ประมาณนี้
หมายถึงมึงอะ
เออ เย้เย้เย้
ไปกลางเลยปะ
เฮ้ยเฮ้ย กูตก
เฮ้ยหน้าที่ฟาร์มเพชรไม่ได้ทำเลย
เออ ง่วงนอนว่ะ
ในสีน้ำเงินก็แตกกันนะครับเราจะไป สีสีน้ำตาลนะครับโอ้ยโอ้เพชรแล้วทองเยอะนะเนี่ย
ที่กูบอกว่าที่กูบอกว่ากูง่วงเพราะว่าเวลานอนกูตอนนี้มันก็แบบแปลกไป เออ
อืมก็แปลกอยู่แหละ เพราะตอนนี้เป็นเวลาตีสาม
ฮะ
นี่คลิกเป็ดเลยเล่นเกมเบสบอลตอนตีสาม
เออส่วนจอกูเขียนส่วนจอกูเขียนว่าสี่ทุ่มไอ้สัส
ความจริงเล่นตอน เออนั่นแหละลงฟุตเท จ
Come on man come on man come on man
เออ power มากกว่าครึ่ง
ทำไมมีคิวออร่าวะ
ใครกัน
What the เอ
เนี่ย
อ
เนี่ยคิวออร่า
สีแดง เมื่อกี้มันอะไรอ่ะไอ้ leaderboard เหรอไอ้ leader ว่าใครฆ่าเยอะสุดในทีมมันจะขึ้น
โอ้โหชนะแล้วอืมลงคลิปแค่นี้พอคลิปสั้นๆ แปะแปะตูตูตู
จังหวะนี้สีเขียวของเรากำลังจะเดินไปลุมเซิร์ฟสีเหลืองครับจังหวะนี้ยังไงจังหวะจังหวะนี้เฟลทูเดอะวอยตายไปหนึ่งคนแล้วนะครับผม นักพากย์อีสปอร์ตเห็นว่านี่
Let you down run allow
เออคือ เฮ้ย
มาสีแดงแล้วอะ แล้วไงต่อ
It's her you
อันนี้อะข้างบน
ไปกันเลยสิวะไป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 เดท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 
อ้าวฉันมาทำอะไรที่นี่
อ้าว
ปะปะสักตาปะ
ไปไปเอาต่อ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  ผมจะกระกีบจะกระกีบชิงชิงหาชีชิงไปเชโนชิงชิงเรื่องบซึมชิง จะบ้างสาวคงต้องอดเสียมันจะ不让叫。
What the freak ต่อไป
เพื่อนเราไป โอเค เรามาทำอะไรกันตรงนี้อะ
อยู่ตรงนี้ห้าอยู่ที่สี่คน
เออเนี่ย
จริงจริง
อ๋อเรากำลังดูสงครามโลกที่สีแดงกำลังตีกับน้ำเงินอยู่ตอนนี้ ซื้ออะไรซื้อ pickaxe แล้วกันคิดไม่ออก เราคิดถูกจริงเหรอที่ต่อไปกลาง โอเคเดี๋ยวไปฟาร์มเพชรให้ก็ได้ อันนี้อ่ะไม่ต้องใส่เพลงประกอบอะมีเสียงคนร้องให้
ตื้อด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 ื้อ
จะกระโดดลงมา
เจ้า
ทัสมี
เรนรา
นั่นไงกระโดดลงมาจริงด้วย
ตายยังอ่ะ
ตาย
แล้วก็จะกีบแต่ก็จะกีบ
สีเขียวมาไฟบอล what the fuck fuck
ไฟบอลกรีนครับเนาะ
ไฟบอลเฉียดเฉียดเฉียดขึ้นเฉียดทุยเฉียดสีเขียวไปเลย
Jesus กังฟูเดท Why you last me mother
Because
Why
นั่นโคตรแย่แย่งของไปทั่วเลย
Why
เฮ้ยสีเหลืองมาสีเหลืองมา
ไม่เชื่อครับโม
เอาก็สีเหลืองก็สีเราไง
ไม่เชื่อครับโมดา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 
เดี๋ยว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  ping ปะเนี่ยโหลอะนั่นกูว่าแล้ว ping แม่งตกมาตกมาไม่มี fall damage เลยต้องติดอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไม่นะเพื่อเราออก ต้องสังเกตว่าเราเล่นเบสบอลกันตอนที่พวกเราแบบตอนที่พวกเราอยู่กันแค่แบบสองคนแล้วค่อยเล่นแบบคนอยู่เยอะอยู่อยู่เยอะไม่เล่นกัน
ขนาดนั้นเอง
ตีสีเขียวดิตีสีเขียวดิตีได้ยังไม่ตีสีได้อยู่อ่ะ
อะไรไม่ได้ไปตีสีอะไร
เปิดเพลงตอนนี้ไม่ได้เลยนะแต่ว่า
ดูเพลงมีลิขสิทธิ์หรือเปล่า
เปิดเพลง Dream ไหม เพลง Dream ร้องอย่างนี้นะเว้ย I'm gonna give you up เนี่ยร้องอย่างนี้เว้ย เด็กหลอนกับการเล่นมินิเกมของเขา
อ่ะอ่ะอ่ะ แล้วกูโดดตกโลกทำไมวะ
สองเด็กหลอนกับมินิกับการเล่นมินิเกมของเขา
สีแดงแตกแล้วครับทุกคน
What ทำไมมึงวัด กำลังจะแบบตกลงไปบล็อกคัสแล้วกูก็บล็อกเข้าไป
สีแดงสีแด
เร็ว
แล้วสีแดงแตกแล้วครับทุกคน
โม เมื่อไหร่จะเอาสีเขียวอ่ะ เพราะว่าเกมหนึ่งมันก็นานนะ
แค่เคลียร์รอบข้างให้มันดูสบายสบายแหวะ
สบายบือสลือโบแบ้ เออ get it that Fever oh man
ไม่รู้มี quest ป่ะ
มีเดทเขาไหม ฮะ
มันมี quest ให้ตีเตียงป่ะวะ
หมีตีเกมของทีมั้งก็ชนะ ไม่ดิมันมีเล่นเกมชนะสองมันมีเล่นเกมสองครั้งก็ชนะหนึ่งครั้งอ่ะของ Daily Award อ่ะ เออ เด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  Daily Quest ดิ Daily Award อะไรวะ
ลืมปิดเพลง Minecraft ให้เพลง Minecraft ประกอบคลิปแล้วกันทั้งนั้น
นี่มันใครมีลิขสิทธิ์ไม่ใช่เหรอ
ไม่มี มีด้วยเหรอ
ไม่มีเหรอ
เนี่ยไม่มีเลย Very cool สวัสดีครับ
Very very cool เออ
มันไม่ตกว่ะเศร้าว่ะ เศร้าว่ะ มันไม่ตกอ่ะเศร้า
อันนี้ก็จะกีบอันนี้ตัดอันนี้ตัดออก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 เราไม่เล่นเราไม่เล่นไม่เล่นเอาตาที่ชนะอย่างเดียวตาที่ชนะอย่างเดียว
ไม่ไม่เลิกเล่นแล้วเลิกเล่นแล้ว ไม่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 
เด เด เดเด เด เดเด เด เด เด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  เดเดเด เดเด